สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะอืมเรียนภาษาจีนกับน้องฟ้าด้วยค่ะโอเคค่ะอ่าเวลาเรียนนะคะขอทักทาย老师นะคะสวัสดีภาษาจีนพูดว่าอะไรคะจำได้ไหมสวัสดีภาษาจีนพูดว่าหนี好ใช่ไหมคะโอเคจำได้ไหมเอาใหม่ค่ะ你好โอเค你好แล้วคุณครูล่ะคุณครูภาษาจีนว่าอะไรเหล่าอะไร老师老师老师ใช่ไหมเอาแล้วทักทายกับ老师พูดว่า你好老师อ่ะ你好老师你好老师แล้ว你好น้องฟ้า你好น้องฟ้า你好เด็กๆค่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะเรียนเรื่องใหม่นะคะแต่ว่าก่อนเรียนเรื่องใหม่นะขอทบทวนเรียนอะไรปั้มไปแล้วทบทวนนะคะทุกครั้งเด็กจะจำได้ค่ะโอเคนี้นะคะอันนี้ค่ะเห็นไหมอันนี้นะคะอันนี้เป็นสระอาสระอาอาอาโอเคนะอาปากก็ได้สระอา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 โอเคอันนี้จำได้ใช่ไหมโอเคต่อไปสระวัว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 โอเคค่ะต่อไปสระเออเออเอออิงนะคะเออค่ะสระเออสามตัวอาวัวเออโอเคนะคะอืมต่อไปตัวนี้คือสระอีอีอีอันนี้คือสระอูเสียงรถไฟอูโอเคอูน้องฟ้าขับรถไฟนะวูโอเคค่ะวูนะคะโอเคตัวนี้คือสระอือือืจุดก่อนอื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 โอเคหกตัวค่ะอาวัวเอออีอูอูอือือืโอเคอันนี้คือสระหอตัวนะคะสระภาษาจีนนะคะอ่ะต่อไปเรียนไปแล้วนะคะภาษาจีนมีกี่เสียงคะภาษาจีนมีกี่เสียงภาษาจีนมีสี่เสียงใช่ไหมอ่ะโอเคสี่เสียงอ่ะเสียงที่หนึ่งคือเดินตรงไปสระสระอาอาอาโอเคขึ้นภูเขาอาอาอาลงขึ้นภูเขาอาอาอากลับบ้านอาอาอานี่นะอาหาอาอาวัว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 เออ เออ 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 อี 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 อู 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 ยู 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 โอเคไหมโอเคใช่ไหมคะโอเคนะคะ อันนี้หยุดก่อน ก็คืออีกอย่างหนึ่งเรียนไปแล้ว อันนี้นะอ่ะเรียนแล้วนะคะ โอเคค่ะเอามาทบทวนกับเราชื่อเนาะตาภาษาจีนว่าเหยียนอะไรอะเหยียนภาษาจีนเหยียนจิ้ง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 แปลว่าเหยียนจิ้งแปลว่าตาเหยียนจิ้งนะเหยียนจิ้งเหยียนจิ้งโอเคค่ะ ต่อไปถึงอ่าตัวที่อ่าคำที่สองคือจมูกจมูกภาษาจีนว่าปีจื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 พูดนานๆปีจืปีจือ่ะพูดเร็วๆปีจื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 鼻子鼻子鼻子眼睛眼睛鼻子鼻子โอเคหู耳朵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 นะโอเคอ่ะปาก嘴巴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 โอเคนะโอเคอ่ะสี่คำอ่ะ眼อะไร眼睛眼睛鼻子鼻子嘴巴嘴巴耳朵耳朵眼睛鼻子嘴巴耳朵โอเคนะตอนนี้เราชื่อร้องเพลงนะคะถ้าเด็กได้ยินว่าคำแล้วก็ชี้ให้ให้เราชื่อรู้ว่ามันคือคำแปลว่าอะไรนะคะโอเคนะคะอ่ะยกมือขึ้นค่ะ小手拍拍อ่ะตบมือนะคะเอาใหม่小手拍拍小手拍拍手指伸出来手指伸出来鼻子鼻子คืออะไร鼻子คือ鼻子คืออะไรจมูกถูกไหมเด็กตอบถูกไหมจมูกนะ鼻子นะ鼻子ค่ะ鼻子อือหือโอเคเอาใหม่小手拍拍小手拍拍手指伸出来手指伸出来眼睛อะไรภาษาจีนภาษาจีนภาษาจีนอะไรมีจริงนะคะจริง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 คืออะไรตาใช่ไหมอ่ะ眼睛คือตา眼睛眼睛นะ眼睛คือตานะคะ眼睛โอเคเอาใหม่小手拍拍小手拍拍手指伸出来手指伸出来嘴巴巴ปากใช่ไหม嘴巴嘴巴嘴巴คืออะไร嘴巴คือปากนะคะ嘴巴ปาก嘴巴อืมโอเค嘴巴โอเคสุดท้าย小手拍拍小手拍拍手指伸出来手指伸出来嗯耳朵耳朵คืออะไร耳朵คืออะไร耳朵คือหูนะคะ耳朵นะ耳朵耳朵耳朵คือหูนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะเรียนอย่างใหม่นะคะเรียนอย่างใหม่คืออันนี้โอเคอ่ะเห็นไหมสระอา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 วัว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 เออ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 ดูข้างบนนะคะข้างบนเป็นเสียงนะคะอ่ะตึงตรงไปเห็นไหมอันนี้ขีดตรงๆไงขีดตรงๆอ่ะขีดตรงๆก็คือ R R R อันนี้ขีดขึ้นอ่ะขึ้นไปแล้วคือ R R R อันนี้ลงขึ้นใช่ไหมอ่ะลงขึ้นอ่ะลงขึ้นอย่างนี้แหละลงขึ้นลงขึ้นคือ R R R อันนี้ตัวสุดท้ายอันนี้คืออ่ะลงอ่ะลงเสียงเสียงลงมา R R R โอเคไหม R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  โอเคค่ะวันนี้นะเรียนพยัญชนะพยัญชนะพยัญชนะนะพยัญชนะกับสระไม่เหมือนกันนะคะพยัญชนะก็คืออ่าเหมือนกอไก่ขอไข่นะคะสระก็เหมือนสระอาสระอาสระวัวสระวัวสระอีสระอีนะโอเคอ่ะกอไก่นะคะอ่ะโอเคฮะเห็นไหมตัวนี้นะเป็นภาษาอังกฤษว่า B ใช่ไหมแต่ว่าภาษาจีนไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะภาษาจีนตัวนี้ว่าปัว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 ได้ไหมปัวอ่ะโอเคค่ะปัวอันนี้พยัญชนะนะคะแล้วตรงกลางเป็นสระนะคะแล้วก็สะกดนะสะกดยังไงปัวกับสระอาปัวอาปาเอาใหม่ค่ะปัวอาปาใช่ไหมอันนี้คือสระอานะสระอาเสียงที่หนึ่งนะปัวอาปาและเสียงสองล่ะโปอาป๋าโปอาป๋าเสียงสามโปอา ปาก โปอาปากปากนะ ปากก็嘴巴ไงอ่ะปาก嘴巴โปอา ปากเสียงที่สี่โป อา ป้า โปอา ป้าเอาใหม่อีกรอบหนึ่งโปอา ปา โปอา ป๋า โปอา ปาก โปอา ป้า ปา ป๋า ปาก ป้าโอเคค่ะโอเคค่ะนะคะ อ่ะเห็นไหมตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วนะตรงกลางเปลี่ยนแล้วอันนี้สระอะไรอ่ะ อาวัว เออใช่ไหมอ่ะตรงกลางตัวนี้สระเป็นสระเออไปแล้วโป เออ เปอ ถูกไหมว่าถูกไหม โปเออ เปอเสียงสองโปเออ เปอโปเออเปอ โปเออ เปิด เปิดประตูเปิดโปเออเปิด โปเออเปออ่ะโอเคเอาใหม่โปเออ เปอ โปเออ เปอ โปเออ เปิด โปเออ เปิดเปิดประตูอ่ะเปิดหน้าต่างเปิดอ่ะโอเคเสียงที่สี่โปเออ เปอโปเออเปอโอเคเปอ เปอ เปิด เปอโอเคนะจำได้นะตัวนี้นะคะเห็นไหมอ่ะเห็นตัวนี้นะคะถ้าพูดเป็นภาษาจีนพูดว่าบัวนะคะบัวไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะอ่ะตัวนี้ว่าบัวโอเคยังเด็กๆงั้นเด็กๆก็เห็นโปอาก็พูดได้ปาแล้วใช่ไหมโปอาปาแล้วเสียงที่สี่โปอา ป้าอ่ะเห็นไหมตัวนี้โปอาป้าป้าป่าแปลว่าใครอ่ะ ป้าป่าแปลว่าคุณพ่อ นึกออกไหมจำได้ไหมคะป้าป่าแปลว่าคุณพ่อมาม่าแปลว่าคุณแม่ใช่ไหม โปอา ป้าเนี่ยถ้าเตะเห็นตัวนี้อะ ภาษาจีนนะก็รู้ว่าแปลว่าคุณพ่อนะคะถ้าเตะขึ้นปหนึ่งนะคะเตะก็สะกดได้นะโปอา ป้าโปอาป้านะคะโอเคค่ะ อ่าวันนี้เรียนปัวไปแล้วนะคะโอเคค่ะขอมาทบทวนสระนะคะสระ อา วัว เอ อี อู อืโอเคไหม ลงเพลงว่าอา วัว เอ อี อู อื โอเคจบแล้วค่ะ再见นะคะ再见แปลว่าอะไรอะ再见แปลว่าบ๊ายบายใช่ไหมโอเคอ่ะเอาใหม่再见老师อืม再见老师ทักทายกับ老师นะ再见老师再见น้องฟ้าอืม再见เด็กๆค่ะ再见ค่ะ。